ยาริส5ประตูหลังคาดำคันนี้สวยมากเลยครับ โลโก้โตโยต้าครอบเลนแบบนี้มีเซ็นเซอร์ล็อกเลนมาให้ แม็กรูปตัว X พอนนี่คือ X Urban นะครับ ข้างในดีไซน์สวยทันสมัยฟังก์ชันออปชั่นจัดมาเต็ม ตามหายาริส5ประตูอยู่นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ รับรองว่าคันนี้ประทับใจแน่นอน สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเซลแม็กอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมเอารถ 5 ประตูนะครับ ยอดนิยมอย่าง Toyota Yaris มาฝากคันนี้เป็น Toyota Yaris นะครับ 1.2 Sport Premium X นะครับ หรือ ศัพท์นะครับในทางรถเนี่ยเขาจะเรียกคันนี้ว่าเป็นรุ่น X Urban นะครับ คันนี้ได้หลังคาดำ Black Top บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ได้สีขาวแบบนี้นะ คันนี้คุ้มมากๆ เพราะวิ่งมาเพียงแค่ 27,000 โลนะครับ รถปี 22 วิ่งน้อยสภาพนางฟ้าแบบนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 ต้นๆนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบผมรับรองเลยว่าจะถูกใจแน่นอนนะ ก่อนไปดูคลิปนะครับ ฝากกดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆผมอัปเดตทุกวันเลยนะครับ และนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจรวมถึงสามารถกดแชร์คลิปนี้นะครับ ให้คนที่คุณรักได้รถสวยด้วยกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาไปรีวิวข้างนอกข้างในจัดเต็มเลยนะ รถคันนี้นะครับ ผมเคยถ่ายแล้วรอบนึงนะ แต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยยังไม่ล้างยังไม่ทำความสะอาดนะ วันนี้นะครับ มีการ ทำความสะอาดมาแล้วนะครับ แล้วก็รถมันสวยขึ้นก็เลยอยากมาถ่ายให้ดูหน่อยนะ พาไปเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับคันนี้รถสวยมากนะ อย่างที่บอกว่ารถปี 2022 นะครับแล้วดูนะเนี่ยเห็นไหม โคมไฟใสมากนะครับ ปกติเวลาขับรถนะมันจะมีพวกรอยหินรอย อะไรที่มันกระเด็นมาโดนรถบ้างนะ แต่ว่าคันนี้โคมไฟคือแบบ ใสมากนะครับร่องรอยต้องบอกว่ามีเล็กน้อยนะ แต่ว่าสภาพโดยรวมเนี่ย สวยมากนะครับรถคันนี้ยังไม่ได้ชงนะครับ เดี๋ยวปรับสภาพแล้วรับรองสวยอย่างนี้แน่นอนนะ ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับผมไฟตัดหมอกให้มาแล้วนะครับ คู่หน้าเลยนะ ส่วนโลโก้โตโยต้านะครับ นี่เต็มเลนแบบนี้เลยนะครับ มีเซ็นเซอร์ล็อกเลนมาให้แน่นอนนะครับ ดีไซน์สวยนะครับทันสมัยหลังคาดำนะครับซุ้มล้อดำคือชุดแต่งคันนี้ ดำทั้งคันเลยนะครับ ที่สำคัญที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวแม็กนะ ปกติถ้าเป็นโตโยต้าครับแม็กมันจะเป็นโลโก้โตโยต้าเนาะแต่ว่า คันนี้ด้วยความที่เขาเป็น X Urban นะแม็กเขาจะเป็นรูปตัว X นะครับ เพราะว่าเป็นรถ X Urban เนาะ ยางนะครับ ดอกยางเหลือๆเลยนะครับ เป็นยางปี 2022 ออกมาจากศูนย์เลยนะครับ โช้คอัพสภาพดีสวยงามนะน็อตอยู่ครบทุกตัวเลย ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับคันนี้ตั้งมาให้แล้วนะ มือจับ เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะครับ ข้างในหน่อยดีกว่าเนาะ นี่ รถสวยมากนะครับ ข้างในเนี่ยเขาจะได้เป็นเบาะแบบ two-tone นะครับ ก็คือว่าตัวปีกเบาะนะครับ จะเป็นสีดำนะเป็นเบาะหนังนะ แล้วก็ตัวเบาะตรงกลางนะครับ จะเป็นสีแดงไวน์นะ แล้วก็มีรูปตัว X อย่างนี้นะครับ นี่ รุ่น X Urban เนี่ยก็จะ X ทั้งคันเลยนะครับ ในส่วนของดีไซน์ข้างในนะครับ สวยงามดูสปอร์ตนะ แล้วก็ ผมมองว่าฟังก์ชันออปชันคันนี้ค่อนข้างให้มาแบบครบถ้วนเลยนะครับ โครงสร้างหน่อยกันหน่อย นี่เห็นไหม ตัวของเม็ดอาร์นะครับแผ่นเหล็กโลหะต่างๆนะเชื่อมต่อกันสมบูรณ์เลยนะครับไม่มีบิดงอนะครับรับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับผมใครที่กังวลนะครับเรื่องรถตัดต่อโครงสร้างมา ผมรับประกันให้เลยนะครับว่าที่นี่ไม่มีแน่นอนนะ ด้านข้างนะครับเขาจะบูหนังมาให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ดูสวยนะ ตรงนี้จะเป็นสีเหมือนแบบว่าเป็นแบบโครเมียมรมดำหน่อยนะ ดูสปอร์ตนะครับแล้วก็ตัวนะในส่วนของน็อตต่างๆจะเห็นเลยว่าใสมากนะครับไม่มีรอยแบบว่าประแจมาหมุนมาไขนะครับนี่ ไม่เคยโดนไขควงนะ สวยๆเลย สภาพสมบูรณ์นะครับ จะบอกว่าตัวแฮชแบ็กของยาริสเนี่ยที่เขาขายดีเพราะว่า เขาเป็นแฮชแบ็กที่นั่งสบายนะครับเห็นไหม ข้างหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะครับช่องเสียบ USB ด้านหลังมีมาให้2จุดเลยนะ นี่ กว้างขวางมากๆนะแล้วก็จะบอกว่า headroom น่ะมันนั่งได้สบายๆเลยนะผู้ชายตัวใหญ่อย่างผมนะครับสูง175นะตัวหนาหน่อยนั่งสบายๆเลยนะครับ เสาอากาศแบบครีบฉลามมาพร้อมนะครับสปอยเลอร์หลังด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบว่า slope มากับตัวหลังคาเลยนะครับตัวหลังคาจะเป็นลอนเหมือนใต้ท้องเรือนะครับซึ่งก็จะ เป็นเรื่องดีนะครับเกี่ยวกับอากาศพลศาสตร์เนาะก็ทำให้รถเนี่ยมันลู่ลมมากขึ้นนั่นเองนะครับ ท้ายของเขานะครับจะได้เป็นไฟ guiding แบบ LED นะครับมาครบถ้วนแล้วนะ ฟอนต์ยาริสอยู่ครบถ้วนเลยนะครับตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ มีมาให้4ตำแหน่งนะครับกล้องถอยมีมาให้นะนี่เลยนะครับ X Urban นะ นี่คือรถที่สวยมากๆนะและคันนี้นะครับ เป็นรุ่นฉลองครบรอบ 60 ปีโตโยต้านะครับ คือรถปี 2022 ของโตโยต้าทุกคนจะมีสติกเกอร์นะครับไม่งั้นก็เป็นเพจเลยเป็นบางรุ่นนะที่เขาจะให้มันเป็นเพจโลหะเลยนะครับ แต่คันนี้เป็นสติกเกอร์นะแต่ว่าสวยนะครับสังเกตง่าย รถสวยเดิมๆนะครับมีมาให้และไม่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วยนะครับสามารถมาทดลองขับได้นะครับ กุญแจ smart keyless นะครับนี่เลยขึ้นลงสะดวกสบายนะ เดี๋ยวคันนี้นะครับผมพาไปดูข้างในหน่อยดีกว่านะเรื่องออปชั่นฟังก์ชันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ นี่นะครับปุ่มสตาร์ทเขาจะอยู่ฝั่งขวามือนะเหยียบเบรกแล้วก็กดได้เลยนะครับ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลชัดเจนนะครับแยกเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่เป็นเก็บไมล์ปกตินะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นหน้าจอดิจิตอลฝั่งขวามือนะ นี่เลยนะครับโอ้โหไมล์นะ 27,000 โลนะครับ วิ่งมาน้อยมากนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมรถคันนี้ถึงสภาพดีมากๆนั่นเองนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังมาแบบนี้เลยนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะด้านข้างจะเป็นสีดำนะครับสวยมากมัลติฟังก์ชันซ้ายขวาเลยนะครับ นี่ควบคุมได้เลยนะครับวิทยุเครื่องเสียงรับสายโทรเข้าโทรออก ครบหมดเลยนะครับ ในส่วนของตรงกลางนะครับจะได้เป็นจอมาให้นะครับทัชสกรีนได้นะเชื่อมต่อมือถือได้นะครับสามารถสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะครับเชื่อมต่อมือถือนี่สามารถที่จะคุยกับ Siri ได้นะครับนี่แล้วก็ แอร์นะครับจะได้เป็นแบบดิจิตอล auto เลยนะครับ ขึ้นรถมานะครับ กดออโต้คำเดียวนะ เย็นสบายทั่วทั้งคันแน่นอน หรือว่าจะปรับตั้งค่าเองนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่อากาศร้อนแบบนี้นะ บอกเลยว่าคันนี้แอร์เย็นมากนะครับ นี่เห็นไหม ลมออกทุกช่องนะ ลมออกทุกช่องนะครับ ในส่วนกระจกนะครับ จะเป็นแบบ ตัดแสงรบกวนแบบออโต้เลยเห็นไหมนี่มีคำว่าออโต้อยู่ให้ตรงนี้ แล้วก็ระบบไฟนะครับ ทุกอย่างปกติอยู่แล้วนะ นี่ สวยงามเลยนะครับ ใครที่ตามหานะรถที่เป็นแฮชแบ็กขับขี่ง่ายๆนะครับ ขับทำงานได้นะ ขับทางไกลประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ คันนี้กับเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัตินะครับ แบบขั้นบันไดขับขี่ง่าย ช่องวางแก้วน้ำมีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับ นี่ช่อง outlet ตรงนี้นะ เสียบไฟได้นะครับ สวยงามประมาณนี้นะสำหรับด้านในเดี๋ยวคันนี้ผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องหน่อยดีกว่านะครับ ในส่วนของเครื่องนะครับคันนี้ค่อนข้างสภาพสมบูรณ์เดี๋ยวพาไปดูฝากระโปรงก่อนนะครับจะเห็นเลยว่าตัวเม็ดอาร์คนะครับรวมถึงตัวแผ่นต่างๆนะครับของโลหะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีสนิมกินนะครับ ไม่มีการบิดงอใดๆนะครับ ผมนี่โอ้โห สวยมากนะ ตัวซีลเนี่ยจะเป็นซีลเดิมจากโรงงานเลยนะครับ จะเห็นเลยว่าการรีดซีลนะครับ จะตรงแบบนี้เลยไม่ใช่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็สีเนี่ยจะเนียนๆกับฝากระโปรงนะครับเล็บติดเข้าได้นะ ตัวหัวน็อตนะครับ นี่นะ ไม่มีรอยไขนะครับ ไม่มีรอยไขนี่ สวยมากตัวโครงสร้างเป็นไงนี่ สามารถพาช่างมาดูรถด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่สะดวกพาช่างมาไม่ต้องกังวลนะ ผมมีตรวจรถให้ ออกใบรับรองให้นะ ตรวจกันมากกว่า 200-300 จุดนะครับ รับรองเลยว่าตรวจกันละเอียดเลยนะครับ และไม่เข้าข้างเต็นท์แน่นอนนะ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับห้องเครื่องนะสะอาดสะอ้านไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มสายไฟเดินเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีฉีกขาดนะครับ X Urban คันนี้สวยพอใจกันหรือเปล่าครับ ได้บอดี้สีขาวหลังคาดำชุดแต่งดำนะเบาะข้างในบอกเลยว่าสวยสปอร์ตหรูหรามากๆเลยกับราคาที่จับต้องได้นะครับ เงินดาวน์ไม่ต้องใช้นะครับ ผ่อน 8,000 ต้นๆนะครับ094 885 0526 เบอร์นี้ลูกค้า add ไลน์ได้เลยนะครับ หรือสามารถยกหูโทรหาผมได้ 24 ชั่วโมงเลย ถ้ายังไม่หลับผมรับสายแน่นอนนะครับ และก่อนจากไปวันนี้นะ ผมฝากกดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยผมมีมาอัปเดตทุกวันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆและฝากเจ้า Toyota Yaris คันนี้ไว้ด้วยนะครับ รีบจองให้ทันคนอื่น สวัสดีครับ